สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคินฐิติ TK นะคะ วันนี้นะคะคินฐิติเนี่ยจะมารีวิวเป็นตลับเหรียญปิดตาพังพกานั่นเองนะคะ ก็ใบนี้เป็นแบบฝังเพชรแท้นะคะ มือสองเนี่ยก็จะไม่มีค่าแรงค่าสีนะคะ ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็เข้าทรงสวยเป๊ะนะคะ เลี่ยมกันน้ำได้ชิวๆเลยนะคะ แล้วก็มาชมกันเลยดีกว่านะคะ เพชรเนี่ยก็จะเม็ดละประมาณสี่ตังค์นะคะ ทั้งหมดสี่สิบเม็ดแล้วก็สวยๆงามๆเลยนะคะ แล้วก็มีหนามเตยสี่ทิศทางนะคะ ซึ่งงานแบบสวย แล้วใบนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่หนักมากนะคะ แต่เพชรเนี่ยปังเวอร์ นี่เป็นไงเข้าๆค่อยๆค่อยๆไล่ไล่ดูเพชร สวยงามนะคะ สวยงาม แล้วก็ด้านข้างของเขานะคะ ก็ปิดสนิทดีนะคะ แล้วก็มีบ่าด้านบนด้วยนะคะ มีบ่าด้านบนแบบนี้ชอบมากนะคะ บ่าเป็น detail ที่ชอบ แล้วก็ไล่ไล่ลายกระหนกนะคะ ก็ไม่สะดุดเลยยาวๆไปเลย detail แน่นๆนะคะ ตลับ ชึบ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ปิดสนิทเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นลายกระหนกเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็เขาก็แกะลายแบบไม่สะดุดเลยเหมือนปืดปืดสุดยอด แล้วด้านล่างนะคะก็เป็นแบบนี้นะคะ บานพับต่างๆใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วสภาพดีมาก used very like new นะคะ สังเกตที่ห่วงด้วย ห่วงคือก็เรียกได้ว่ายังสภาพดีเหมือนกันนะคะ ชึบ แล้วก็เปิดด้านในกันดีกว่านะคะ ชึบบานพับใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็ขนาดของด้านใน ขนาดของด้านในนะคะ จะอยู่ที่ความกว้างของด้านในเนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดสอง เซนนะคะ แล้วก็ความกว้างปิด อื้อหือ คือปิดสนิท ชึบ แล้วก็ความกว้างของตรงหน้าจอนะคะ ก็จะอยู่ที่ สองจุดแปด เซน เป็นความกว้างที่สวย เวลาใส่เหรียญปิดตาพังพกานะคะ ก็เลี่ยมใช้สวยๆเลย แล้วก็เพชรน้ำหนักบอกน้ำหนักก่อนดีกว่านะคะ ก็น้ำหนักของใบนี้น่ะจะอยู่ที่ สิบสองจุดหก กรัมนะคะ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้หนักมากนะคะ แต่เพชรอลังการนะคะ ก็เม็ดละประมาณสี่ตังค์นะคะ ทั้งหมด สี่สิบ เม็ดก็กะรัตครึ่งกว่านะคะ ครึ่งกว่า เกินครึ่งนะคะ ก็นี่สวยงามก็ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ทางช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่ณที่นี้ได้เลยนะคะ หรือว่าตามหาตลับทองกรอบทองสำหรับพระรุ่นไหนนะคะ หรืออยากสั่งทำตลับทองกรอบทองมือหนึ่งเนี่ย สอบถามได้ทาง ไลน์ เอส ไอ ที เค หกหกหก หรือเพจ Facebook ร้านตลับทองฐิติ หรือด่วนโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก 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 แปด ห้า ได้เลยนะคะ เมื่อกี้เดิมโชว์ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแกะลายตามปกติเลยนะคะ นี่ ก็นอกจากใส่เหรียญปิดตาพังพกาแล้วเนี่ยหรือจะใส่เหรียญรุ่นอื่นๆก็ได้ที่ขนาดใกล้เคียงนะคะค่ะ ก็ต้องเป็นเหรียญที่ไม่มีหูนะคะ เนื่องจากทรงของเขาเนี่ยจะเป็นทรงที่ไม่ได้ใส่เอ่อเรียกว่าไม่ได้มีเอาไว้สำหรับหูด้านบนนะคะ นี่จากเห็นนะคะจะมีฉากกั้นตรงนี้ นั่นเองนะคะ ก็ สวยเลิศนะคะ ชื่อ มีอยู่ใบเดียวเท่านั้น นานๆจะเข้ามาทีนะคะ ตลับเหรียญปิดตาพังพกาลเนี่ย สวยงาม แล้วหน้าจอ สองจุดแปด ด้วย นี่ค่ะ ก็วันนี้นะคะคินฐิติขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าท่านไหนอยากแบ่งปันตลับทองกรอบทองเศษทองพระทองคำนะคะ หรืออยากมาลองตลับนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ร้านชั้นสามห้างมาดิบงามวงศ์วานร้านอยู่ติดกับลิฟต์ตัวกลางเลยนะคะ ก็ วันนี้นี่ ได้ชมตลับกันแล้วนะคะ ปิดตาพังพกาน่าจะหายห่างหายไปนานแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้คินฐิติ TK ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ